ใน Photoshop CS3 นี้นะครับ จะมี palette ใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือในส่วนของ Clone Source นะครับ จะเป็น palette ที่สร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานร่วมกับ Clone Stamp Tool แล้วก็ Healing Brush Tool โดยที่เราสามารถกำหนดต้นแบบของภาพที่จะนำมาใช้ทำสำเนานะครับในการ Copy ได้ถึง 5 ต้นแบบนะครับ จากในภาพเดียวกันก็ได้ หรือว่าจากต่างภาพกันก็ได้ แล้วก็ปรับขนาดของภาพนะครับ หมุนภาพที่ถูกโคลนนิ่งก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับจากตัวอย่างเดี๋ยวผมจะประยุกต์การทำงานนะครับ คือใช้ 2 ภาพนี้ทำงานร่วมกันเพื่อที่จะสร้างเป็นการอวยพรขึ้นมาให้ดูนะครับ โดยคำสั่งที่เราจะใช้หลักๆ ก็คือคำสั่งนี้นะครับ เครื่องมือที่มีชื่อว่า Clone Stamp Tool นะครับ วิธีการใช้งานนั้นเหมือนปกตินะครับ แต่ว่าผมจะเปิด Windows 1 ขึ้นมานะครับ ก็คือ Windows ส่วนของ Clone Source ตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นมาได้เลย ซึ่งปกตินะครับจะอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ Clone Source ตรงนี้คลิกขึ้นมาได้เลย แต่ถ้าไม่มีนะครับ ก็เปิดไว้ในส่วนของ Windows ก็ได้นะครับ ลองมาดูรายละเอียดเบื้องต้นสำหรับหน้าต่างนี้กันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Clone Source ก็คือต้นฉบับที่เราจะนำมาใช้เป็นต้นแบบนั่นเองนะครับ มีถึง 5 อันนะครับ ก็หมายถึงว่าสามารถที่จะกำหนดต้นฉบับได้ถึง 5 ต้นแบบนั่นเอง และก็ในส่วนของ offset นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดตำแหน่งของภาพที่เป็นจุดเริ่มต้นของการทำสำเนาหรือว่าการ Copy นั่นเองนะครับ W กับ H ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดความกว้าง และก็ความสูงของภาพต้นแบบ และที่ด้านหลังก็จะเป็นการลิงก์กันนะครับ เพื่อรักษาอัตราส่วนของภาพต้นแบบไว้ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดองศาในการหมุนภาพต้นแบบนะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม Reset นะครับสำหรับการกำหนดขนาด และก็การพลิกกลับภาพให้เป็นค่าเริ่มต้น อีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของ Show Overlay ตรงนี้จะเป็นการกำหนดให้มีการแสดงความโปร่งใสของภาพต้นแบบ ซ้อนลงบนภาพที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวคงได้เห็นนะครับ และก็ Opacity ก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดค่าความโปร่งใสของวัตถุนะครับ ซึ่งเลือกได้ และก็ Auto Hide นั้นจะเป็นการซ่อนภาพต้นแบบนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ Invert ก็จะเป็นการกลับค่าสีของภาพต้นแบบที่เราเลือกมาใช้งานนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการทำงานนะครับ ก่อนอื่นผมจะมาที่ภาพที่ผมต้องการให้เป็นต้นแบบก่อนนะครับ ก็ใช้งานตามปกตินะครับ กดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกที่จุดเริ่มต้นที่เราต้องการ ถ้าลองสังเกตนะครับ ที่ทางด้านขวามือก็จะมีลักษณะของ pencil.jpg ขึ้นมา ก็เป็นการแสดงว่าตอนนี้ต้นฉบับหรือว่าสำเนาของเราก็คือภาพ pencil ตรงนี้นี่เองนะครับ จากนั้นนะครับ ส่วนที่ผมจะทำต่อไปก็คือเลือกให้โชว์ overlay นะครับ แล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับ ผมจะเลื่อนมาที่ภาพหมีตรงนี้นะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่ามีลักษณะของภาพปรากฏขึ้นมา ซึ่งเป็นภาพจางๆนะครับ ในส่วนของการใช้งานจริงๆนั้นเราสามารถที่จะเลื่อนไปยังตำแหน่งที่เราต้องการก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกได้เลย นะครับ จากนั้นผมก็จะระบายในส่วนของ Clone Stamp นะครับ หลักการทำงานเหมือนการใช้งานตามปกตินะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เราจะเห็นว่ามีลักษณะของเส้นขอบปรากฏขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เพียงแค่เลือกเช็คในส่วนของ Show Overlay ตัวนี้ออกไป ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเราคลิกเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกปรับ opacity นะครับ ลักษณะของความเข้มหรือว่าความชัดก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็เลือกปรับให้เหมาะสมนะครับสำหรับการนำไปใช้ในการทำงานนะครับ จากนั้นนะครับ ลักษณะที่ผมใช้งานนะครับ ผมจะใช้รูปแบบของภาพที่เป็นต้นฉบับที่อยู่ต่างกัน นะครับ นั่นก็คือผมใช้ต้นฉบับที่เป็น pencil.jpg ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นภาพเดียวกัน แล้วก็นำมาสแตมป์นะครับ หรือว่านำมาโคลนนิ่งวางไว้บนภาพที่เป็นรูปหมีตรงนี้นั่นเอง ต่อไปนะครับ ผมจะใช้ต้นฉบับที่เป็นภาพเดียวกันดูบ้างนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของข้อความ Happy Birthday ตรงนี้นะครับ วิธีการก็เหมือนกัน ก็คือกดปุ่ม Alternate ค้างไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็กำหนดจุดเริ่มต้นนะครับ คลิกครั้งเดียวก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเลือกที่ในส่วนของ Show Overlay ให้ดูนะครับ นี่ก็คือลักษณะของข้อความที่เราได้เลือกไว้ นะครับ เราจะปรับขนาดในส่วนของข้อความนั้นให้เล็กลงครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือ 50% นะครับ ลองมาดูผลที่ได้นะครับ ผลที่ได้ก็จะได้ข้อความที่เล็กลงมานะครับ จากนั้นผมก็จะคลิกนะครับ แล้วก็ระบายลงไปในส่วนของพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ปล่อย นะครับ จากนั้นลองมาเลือกในส่วนของ Show Overlay ตรงนี้ออกไปดูนะครับ เราก็จะได้เพียงแค่ข้อความที่เราต้องการนั่นเอง นะครับ ก็สามารถที่จะนำวิธีนี้ไปใช้ในการทำงานได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใช้วิธีการที่ทำงานร่วมกันจะทำให้ได้งานที่ค่อนข้างหลากหลาย และก็มีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ และนี่ก็คือลักษณะงานที่ได้ลองสร้างขึ้นมานะครับ ทั้งขนาดและก็ในส่วนของตัวอักษรต่างๆ จะทำให้งานนั้นมีความน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ลองนำเอาไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับในส่วนนี้ครับ